หากคุณเลือกที่จะหยุดและพอกับความสัมพันธ์นี้ เลือกที่จะไปนะคะ เลือกที่จะ move on แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาจะ มีแอคชั่นอะไร เขาคิดจะรั้งคุณไว้ไหม หรือเขาจะยังไงหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะหยุดแล้วก็พอกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เราจะมาดูกัน ขอเช็คพลังงานของคุณกันดูก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณในวันนี้เป็นประมาณไหน และถ้าเกิดตรงนะคะ คำทำนายในวันนี้ก็อาจจะเป็นของคุณนะ คุณเป็นยังไงในตอนนี้ Queen of Pentacles Five of Swords แล้วก็ The Star ตัวคุณเองเม้นมองว่าคุณเริ่มรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น เห็นมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น คุณเริ่มมองเห็นว่าตัวเองอะ จะมานั่งเสียเวลากับความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้ยังไง คุณรู้สึกให้ค่าตัวเองมากขึ้น คุณเริ่มรักตัวเองมากขึ้น คุณรู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมา อาจจะเจอใคร เจอเขาที่ทำอะไรให้คุณรู้สึกว่ามีการหักหลังกัน มีอารมณ์ของคนที่ขัดแย้งกัน คอนฟลิกต์กัน มีอารมณ์ของคนที่คุณรู้สึกว่า เหมือนเป็นอารมณ์ของคนที่คุณจะต้องดีลกับคนที่เขามีอีโก้ เขาทำให้คุณเสียใจ เขาเคยทำให้คุณไม่เห็นคุณค่าของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ทำให้รู้สึกว่าตัวคุณเองด้อยค่าบ้างอะไรบ้าง หรือคุณเจอกับคนที่เขารู้สึกว่าต้องการเอาชนะอะไรแบบนี้ค่ะนะ ตัวคุณเองเหมือนอยู่ในช่วงของคนที่กำลัง heal ตัวเองนะ กำลังเยียวยาตัวเอง กำลังสร้างกำลังใจ กำลังทำอะไรให้กับตัวเองมากขึ้น บางคนอาจจะ หันแบบไปอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ชีวิตของเราแบบดีขึ้นราบรื่นขึ้น หรือเจอใครที่เหมือนแบบว่าไม่มาทำร้ายกันหรืออะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เนาะ เหมือนตัวคุณในตอนนี้ถามว่ายังมีความลังเลไหมเกี่ยวกับการที่จะเลิกไปกับเขานะคะ การที่จะหยุดกับเขาคุณก็มีอารมณ์ของคนที่ลังเลไม่ชัวร์ไม่แน่ใจแหละ แต่ว่าคุณเริ่มให้ค่าตัวเองมากขึ้น เริ่มเห็นตัวเองมีคุณค่ามากขึ้น มันเลยทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่าพอแล้วนะ กับคนคนนี้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณไม่อยากที่จะไปต่อแล้ว แล้วถ้าเกิดคุณคิดที่จะไม่ไปต่อนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะมาดูตรงนั้น ในตอนนี้นะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่พลังงานของเขาเป็นประมาณไหน เขารู้สึกยังไงดีกว่า เขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ในตอนนี้นะคะ กับคนที่คุณดิวได้อยู่นึกถึงได้อยู่ The Chariot Knight of Pentacles แล้วก็ Four of Cups คนคนนี้เหมือนในบางครั้งอ่ะพอบทที่เขาอยากจะเข้าหาคุณเขาก็เข้าหาคุณเนอะแต่บทที่เขาจะเงียบเขาก็เงียบเบนรู้สึกว่าเหมือนคนคนนี้เขาอาจจะทำตามใจอะไรของเขาเองเขาทำตามใจตัวเองมากกว่าที่จะคิดเกี่ยวกับ ใจของคุณนะคะบางครั้งเบนมองว่าคนคนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่า เวลาที่คุณให้ใจให้ความรู้สึกกับเขาไปเขาสามารถที่จะแบบทำอะไรยังไงกับคุณก็ได้อะนะเขาสามารถที่จะนิ่งเฉยเขาสามารถที่จะเมินเขาสามารถที่จะแบบ เล่นอะไรยังไงกับคุณก็ได้เขารู้สึกว่า ตัวเขาเองก็มีดีตัวเขาเองก็มีค่านะคะอะไรอย่างนี้อยู่เหมือนกันมันเลยทำให้เขาแบบว่าอาจจะแบบยังไปต่อกับชีวิตของเขาโดยที่เหมือนแบบว่าอาจจะไม่ได้แคร์คุณมากนักอะไรอย่างเงี้ยกับความสัมพันธ์นี้แล้วเขาก็อาจจะแบบอยู่ในช่วงของคนที่แบบยังเลือกไม่ได้นะคะว่าจะเอายังไงด้วยเหมือนกันกับความสัมพันธ์นี้แล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันมองว่าเหมือนตัวเขาเองเขาก็อาจจะรู้สึกว่า เขาอาจจะมีคนอื่นเข้ามาด้วยอะไรอย่างนี้นะแต่เขาก็รู้สึกว่ากับเราอะเขาก็แบบ ยังเฉยๆนิ่งๆนะคะเหมือนเป็นตัวเรามากกว่าที่อาจจะเป็นคนที่คอยง้อเขาตามเขาอะไรแบบนี้ที่เขารู้สึกอะนะซึ่งเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ทำเฉยได้นิ่งได้กับคุณเพราะยังไงตัวคุณเองถึงเขาจะนิ่งไปเงียบไปก็อาจจะเป็นตัวคุณที่เข้าไปตามง้อเขาอะไรแบบนี้อะแล้วถ้าเกิดคุณไม่โอเคกับเขาแล้วพอแล้วนะเขาจะยังไงนะคะคนคนนี้เขาจะมี action อะไรหรือเปล่านะ Knight of Swords Page of Wands โอ้ยถึงแม้ว่าคุณจะเลือกที่จะไม่ไปต่อกับคนคนนี้นะเบ้นมองว่าถ้าเขารู้ว่าเลือกที่จะไม่ไปต่อกับเขาคุณเลือกที่จะหยุดกับเขาถ้าคุณเป็นอย่างนั้นเงียบไปอะไรกับเขาเขาจะเริ่มเกิดความกระวนกระวายใจนะเขาจะอยากรู้อยากเห็นอยากจะเข้ามาหาคุณอยากจะกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณอยากจะกลับเข้ามาคุยกลับมาส่องมาดูมาเป็นอะไรแบบนี้ซึ่งแบบว่าตัวเขาเองเบ้นมองว่าเขาจะกลับมารั้งคุณเอาไว้นะเขาจะมี action คือ การที่คุณเงียบไปหยุดไปอะไรไปเขาจะเริ่มสงสัยเขาจะเริ่มเอะใจขึ้นมาทันทีนะคะ คือเขาตัวเขาเองเขาจะแบบว่าจะกลับเบ้นว่าเขาจะกลับเข้ามานะอย่างน้อยเขาจะกลับเข้ามาแบบว่าเฮ้ยเธอเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยทำไมอยู่ๆเธอเงียบไปหรืออะไรอย่างเงี้ยกลับเข้ามาง้อกลับเข้ามาแบบว่า มาถามคุณน่ะแหละว่ามันเป็นอะไรยังไงหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ด้วยอีโก้ของเขาด้วยอะไรด้วยอ่ะมันก็อาจจะแบบไม่ได้แสดงออกแบบเต็มที่อ่ะแต่ถามว่าเขายังแคร์คุณไหมเขายังรักคุณไหม เขาก็ยังรู้สึกดีที่มีคุณคอยอยู่ข้างๆเขาว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นอะไรซึ่งแบบว่ามีอุปสรรคมีอะไรต่อกันในความสัมพันธ์นี้แต่แม่มองว่าถ้าคุณเลือกที่จะไม่ไปต่อเลือกที่จะหยุดอะไรอย่างนี้กับเขาแล้วนะคำสรุปของไพ่คือเขาก็จะกลับมาพยายามกลับให้คุณเข้ามาในชีวิตของเขาพยายามที่จะเข้าหาคุณอีกครั้ง นะคะพยายามที่จะแบบว่าถึงแม้ว่าใจก็รู้ว่าตัวคุณเองอาจจะไม่โอเคแต่ก็แบบเหมือนใจดีสู้เสืออกลับมาแต่กลับมาด้วยแบบการมีอีโก้เบาๆนะคะกลับมาเหมือนแบบว่าอยากให้เราอยู่ในชีวิตของเขาอยู่อีกต่อไปในตอนนี้ Energy เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูในวันนี้นะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ